ยังถามว่าพี่น้องสตาร์ทเกือบบ่ติดจ้ะ มา สิพายกล้อ ยกล้อพี่น้องจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วจ้ะ กับเสียงแจ้วๆ จ้ะ กับ Time to be Happy Channel by Lex Sweden จ้ะพี่น้องจ้ะ เสียงสูงคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เป็นสไตล์ อย่าซังเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าซังเด้อ <laughs> สไตล์มันเป็นจั่งซี้ นิสัยกะ มื้อนี้เล็กสิพาไปเอามอไซค์ออกมาจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเตรียมโตไว้จ้ะ เพราะว่าเล็กสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่แคมปิ้งล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่แคมปิ้ง คือเล็กบอกทุกคลิปเนาะจ้ะพี่น้องว่าช่วงหน้าร้อนนะ ช่วงหน้าร้อนเล็กสิได้เฮ็ดงานอยู่ อุ้ย เหลี่ยมตาจ้ะพี่น้อง เหลี่ยมตานั่น เล็กสิได้เฮ็ดงานอยู่แคมปิ้ง อุ้ย เสียงปักดัก <laughs> โอ้ย โทษหลายๆ จ้ะพี่น้อง บ้าจ้ะ บ้า บ้าจ้ะ เล็กนั่งอยู่ไอ้นี่จ้ะพี่น้อง อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เล็ก พบมื้อวานนี่พ่อใหญ่ลาวชาร์จแบตเตอรี่มอไซค์ไว้ให้เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กกะสิเอาออกมาล้าง ออกมาล้างไว้กับเช็คความพร้อมมันจ้ะพี่น้องจ้ะ กะคือว่าเตรียมพร้อมที่สิไปเฮ็ดงานอยู่แคมปิ้งเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งตาอาจสิแบบว่าเป็นกระยิบกระยิบ เพราะว่าแสง อิหยังก็ไอ้แดดมันแฮงจ้ะพี่น้อง แดดมันแฮงอีหลีจ้ะ แต่เป็นตายิบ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  กินข้าวเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง กินข้าวเสร็จแล้ว เล็กก็เลยสิออกมาเช็คความเรียบร้อยจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกะมาล้างรถซอยเล็กจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กพาไปเบิ่งจ้ะ แต่กะถามว่ากะห่างๆ จ้ะ รถห่างๆ ไอ้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ารถคันนี้มันขับแบบว่าบ่ได้ใช้ใบขับขี่นะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยคือแบบว่าได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เราไปเอามาแต่เมืองไกลพร้อมเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่ลาวออกมาจ้ะพี่น้อง ลาวสิไปเช็คมอไซค์ให้จ้ะพี่น้อง จ้ะ ไปเช็คมอไซค์กันพี่น้องจ้ะ <laughs> ไปเบิ่งมอไซค์จ้ะพี่น้องจ้ะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดจ้ะ ยังไง <laughs> อากาศดีหลายพี่น้อง แต่ก็ยังติดเย็นอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ยังติดเย็นอยู่ โอ้ย เบิ่งตาจ้ะ <laughs> นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า นี่ละคู่ชีพของเล็กจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยางก็รั่วแล้ว คือเล็กเฮ็ดคลิปรอบก่อนล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งไอ้ที่ใส่ของห่อแนวกินเล็กจ้ะพี่น้องจ้า ห่อแนวกินเล็กก็คือชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้วนะ สิเต็มแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เล็กสิเอาออกไปล้างจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพากันเก็บ จักหน่อยสิได้พากันเก็บลงรถล่ะจ้ะพี่น้อง ไอ้ช่วงหน้าร้อนก็บ่อึดจ้ะ บ่อึดแต่เวียกเฮ็ดคือกันล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ก็คือว่าล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> หน้าหนาวก็เวียกอีกแบบหนึ่งจ้ะ หน้าร้อนก็เวียกอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ พี่น้องจ้า ชีวิตของไอ้เมียฝรั่งชนบทเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้า เล็กก็สิพยายามถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆเฮาเห็น ก็อาจสิมีทุกพื้นที่เนาะจ้ะ ที่ว่าอยู่ต่างจังหวัดคือเล็กนะจ้ะพี่น้อง ก็สิชีวิตชนบทก็สิบ่แตกต่างกันหลายนะจ้ะพี่น้องจ้า ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิให้พ่อใหญ่เอาอันนี้ออกไปให้จ้ะพี่น้อง เอารถออกไปให้ แล้วก็สิได้สูบพร้อมจ้ะพี่น้อง สิได้สูบลมรถจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวสิได้ทำสวนอีกเทื่อนึงอยู่จ้ะ What? Okay. Go. The key over there, my love. เอ้า ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วจ้ะ เสียงแจ้วๆจ้ะ <laughs> กับ Time to be Happy Channel คือเก่าล่ะจ้ะ จากไอ้พาเบิ่งเช้าพาไปเบิ่งไอ้นั่นแล้วเนาะจ้ะ บาดนี้เอารถมอไซค์ออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง เอารถมอไซค์ออกมาแล้ว มีแต่ขี้ฝุ่นจ้ะพี่น้องจ้ะ ไอ้ลมอาจสิแฮงแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง เล็กเป็นหยังเล็กคือตะโกน เพราะว่าเล็กไอ้ใช้โทรศัพท์เนาะจ้ะ ก็เลยย้านพี่ๆน้องๆบ่ได้ยินเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เอา นี่ล่ะคือคู่ชีพของเล็ก สิพาเล็กไปทำงานจ้ะพี่น้อง ทำงานนี่ล่ะ คู่ชีพของเล็ก แล้วก็ไอ้ลมรถก็เติมแล้วจ้ะพี่น้อง ลมรถเติมแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่ก็ชาร์จแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวเล็กสิได้มาล้างอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่ได้ล้างมื้อนี้เดี๋ยว มื้อนี้ดอกจ้ะ เพราะว่ามันหนาวอยู่จ้ะพี่น้อง เย็นเด้นี่จ้ะ เย็นแต่ว่าแดด แดดแต่ว่าเย็น <laughs> จักเว้าแนวใดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ถามว่าพี่น้องสตาร์ทเกือบบ่ติดจ้ะพี่น้อง มา ผู้ใดสิพายกล้อ ยกล้อพี่น้องจ้ะ มันอันนั้นพี่น้อง ไอ้อิหยังก่อนล่ะ เขาเอิ้นว่าเบรก เบรกนะจ๊ะพี่น้อง เบรก เดี๋ยวสิได้เฮ็ดเบรกใหม่อยู่ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเบรกมันบ่ค่อยไอ้นี่ปานใดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่ตั้งเบรกให้ใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ กะนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้อะคือคู่ชีพของเล็ก อันนี้กะใส่กับข้าว ห่อกับข้าวพี่น้อง ห่อกับข้าวไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะคู่ชีพของเล็ก เดี๋ยวพี่ๆน้องๆก็สิได้เห็นจ้ะพี่น้อง ว่าวิถีชีวิตของคำว่าเมียฝรั่งคนหนึ่งเนาะพี่น้องจ้ะ วิถีชีวิตของเมียฝรั่งอยู่ชนบท นี่ล่ะจ้ะ ชนบทอีหลีจ้ะพี่น้อง ชนบทบ่แม่นว่าเล็กเว้า มันบ่ต่างกันกับการใช้ชีวิตคือต่างจังหวัดบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง บ่ต่างกันเลยจ้ะ กับมอไซค์โตนี้ มอไซค์แบบว่าบ่มีใบขับขี่จ้ะพี่น้อง บ่มีใบขับขี่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้ะ เล็กก็ตอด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 ไป เทื่อสิไปฮอดหม่องเฮ็ดงานก็ออกก่อนเวลาโดนเติบจ้ะพี่น้อง เทื่อสิไปฮอดพุ้นก็พอดีจ้ะพี่น้องจ้ะ บาดเดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เห็นจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิเฮ็ดคลิปมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งว่านี่คือวิถีชีวิตของเมียฝรั่งอีหลีอีหลอจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ ช่วงนี้ก็สิอยู่แต่ทางนอกเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ชาร์จรถคันนั้นเสร็จแล้ว แล้วก็ชาร์จรถไอ้อีโฟร์วีลแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจอดไว้เบิด อิหยังก็หน้าหนาวจ้ะพี่น้อง หน้าหนาว จอดไว้แล้วแบตมันก็เบิดเนาะ ฮอดยามนี้เฮาก็มาชาร์จจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาอุ่นเครื่องมันไว้จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เล็กเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าตกแลงมา ถ้าอากาศดี เดี๋ยวเล็กสิพาขี่เข้าไปในป่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าชาร์จแบตอีโตนั้นไว้แล้ว พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเลาะป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ขี่รถเลาะป่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเล็กสิเก็บภาพมาให้เบิ่งอีกรอบนึง ถ้าได้เข้าไปเนาะจ้ะพี่น้อง แต่กะคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ จั่งใดกะเล็กกะขอขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเล็ก แล้วก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เล็กเนาะจ้ะพี่น้อง จั่งใดเล็กก็สิกลับเข้าไปหาเด้อจ้ะพี่น้อง ช้าแหน่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ คือทุกคลิปที่เล็กบอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย